ขอโทษนะที่เราต้องรีบไปมากเลยแล้วพนักงานรอเงินเดือนอยู่ ไปเจอกันที่เฟอร์ดีซีนะ
พี่มาเดี๋ยวพี่เอารถให้ก่อน กิฟแต่ถ้าลูกได้แต่ถ้าน้องก็
ปกติจะถือกล้องตลอดแต่วันนั้นไม่ถือกล้อง
เฮ้ย ส่องทวิตปะเนี่ย อะไรนะ รู้เลยเหรอ
นี่ก็มีแอปทวิตออก
เดี๋ยวให้เรา
ป้าป้า
ขอบคุณผมไม่ได้บ๊ายบาย
เอโพแชร์ได้จบลงแล้วกลับมาเป็นผมดำแล้ว ไปก่อนนะน้องๆไม่พี่ต้องไปออฟฟิศก่อน
เจอกันเนาะเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย ขอบคุณมากไว้ชวนพี่ไปกินข้าวดีกว่า
ได้สนุกมาก